ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำหมูแดดเดียวโดยที่เราใช้เป็นเตาอบแทนนะคะ พอดีที่บ้านไม่มีแดดค่ะ เราก็เลยจะใช้เป็นสูตรใช้ อบผ่านเตาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะคะ อันนี้เนื้อหมูประมาณโลโลครึ่งค่ะ อาก็จะเอามาหั่นนะคะ เป็น อันนี้อาใช้ เนื้อหมูตรงที่เป็นเป็นคอหมูอะค่ะ เวลาเอามาเวลาที่เราเอามาหมักเนื้อมันจะได้นุ่มๆค่ะ ค่ะ หลังจากอันนี้อาจะทำไม่หมดนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็จะหั่น ทำเป็นหมูสับแล้วก็เป็นหมูชิ้นไว้ทำกับข้าวในมื้อต่อๆไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะว่าเอ่อการทำหมู หมูบดนะคะ แล้วก็วิธีการ แพ็กเกจวิธีการเก็บหมูว่าอาทำยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า วิธีการหมักหมูก็จะมีน้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ประมาณแก้วหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเบกกิ้งโซดาค่ะ ใส่หมดซองเลย เพราะว่าเนื้อหมูเราประมาณโลนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะคนให้เบกกิ้งโซดาเราละลายนะคะ แล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีเกลือค่ะ พริกไทย รสดี น้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย พริกไทย แล้วก็ใครชอบกระเทียมก็ใส่กระเทียม แล้วก็จะมีรากผักชีนะคะ ใส่ทุกอย่างเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้มันละลายนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่หมูที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้น้ำเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะเยอะนะคะ เดี๋ยว พอเราทิ้งไว้นานๆนะคะ หมูมันจะดูดน้ำเข้าไปเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วอาก็จะใส่เป็นอันนี้เป็นงาขาวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบจะจะไม่ใส่หรือว่าจะใส่เป็นอ่า ข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ ข้าวเหนียวนึ่ง ข้าวเหนียวข้าวสวยแทนได้นะคะ พอดีว่าวันนี้อาไม่ได้นึ่งข้าวค่ะ อาก็เลยใช้เป็นงาแทนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ถ้าใครรีบก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยเอา เอามาตากค่ะ แต่อันนี้อาไม่รีบอาจะเอาไปใส่ ตู้เย็นไว้ประมาณคืนหนึ่งค่ะ อันนี้เราก็จะ แรปไว้นะคะ ถ้าใครไม่มีแรปใส่ก็ใช้เป็น ฝาหม้อหรือว่ากระปุกปิดไว้ก็ได้ค่ะ เพื่อที่เอ่อกลิ่น เครื่องปรุงค่ะ มันจะไม่ได้ติดตู้เย็นเนาะ ค่ะอันนี้อาก็จะรองด้วยกระดาษไขนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ น้ำซอสของมันเลอะนะคะ เวลาเรา เวลาเราอบเสร็จค่ะ มันจะล้างยากค่ะ แล้วก็จะรองด้วยกระดาษไข แล้วก็ตะแกรงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาหมูที่เราหมักไว้ค่ะ เอามาตากนะคะ อันนี้ไฟบนล่างโหมดพัดลมนะคะ แล้วก็อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาค่ะ เราจะใช้เวลาอบประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ หรือ ชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงนะคะ ตอนนี้อาก็อบหมูได้ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาพลิกกลับด้านอีกด้านหนึ่งขึ้นนะคะ เพื่อเราจะไปอบต่อนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะพลิกไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอเราพลิกเสร็จแล้วก็จะไปอบ ต่ออีกประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงค่ะ